ดูท่าทีของฮุนเซนกันบ้างนะคะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีของไทยบอกว่าจะต้องมีการเจรจาในระดับทวิภาคี และจะให้อาเซียนนั้นเข้ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะฮุนเซนนั้นเขาออกมาเรียกร้องให้ ยู เอ็น เอส ซี ส่งกองกำลังสันติภาพเข้ามาดู และเขาบอกว่าปัญหานี้มันใหญ่เกินกว่าที่อาเซียนจะเข้ามาไกล่เกลี่ยได้ และเขาถามกลับไปด้วยว่าอาเซียนเป็นใครถึงจะมาสั่งกัมพูชาได้ค่ะ เป็นท่าทีล่าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามไปถึงนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ค่ะว่าถ้ายังคงยืนยันที่จะเจรจาในระดับทวิภาคี แล้วนายกจะพูดคุยกับใครคะ ในเมื่ออีกฝ่ายนั้นเขาไม่ได้ต้องการที่จะพูดคุยในระดับทวิภาคีเลยด้วยซ้ำค่ะ
ที่จริงพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกสมดพี่กุ้งเขายินดีที่จะเจรจา
ค่ะ อืม
แต่ว่ายินดีเจรจาให้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงเท่านั้นพี่น้อง เจรจาเฉพาะเรื่องที่เขาได้ประโยชน์เท่านั้นค่ะพี่น้องนะ เท่าที่เห็นมาก็เป็นอย่างนี้ไอ้พี่น้องเราวันนี้ทำไมดูหงอยๆนะ ง่วงนอนกันหรือเปล่าคะไม่ค่อยได้ยินเสียงกันเลยนะคะ อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
อากาศร้อน
ถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวจะให้ลุกขึ้นมาเต้นแล้วนะ
ไม่วันนี้อากาศร้อนด้วยน้องแพร
ค่ะอ่าแต่ว่าข่าวต่อไปนี้อาจจะทำให้พี่น้องถึงกับลุกขึ้นมาเต้นโผงทีเดียว เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของพรบความมั่นคงอะพี่น้องพรบความมั่นคง
เขาจะต่ออายุออกไปอีกสิบห้าวันค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีการกำหนดวันที่เก้าถึงยี่สิบสามใช่ไหมทีนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
ยี่สิบสาม ยี่สิบค่ะ ยี่สิบกุมภา
ยี่สิบ อีกสามวันจะหมดอายุพรบความมั่นคงแล้วแต่ก็ยังสลายพี่น้องไม่ได้สักทีพี่น้องนี่ใช้กาวตาช้างอย่างดีติดกับเก้าอี้ไว้หรือบางท่านก็ใช้ติดกับพื้นถนนไว้ยังไงยังไงก็ลุกจากที่นี่ไม่ได้ตำรวจก็เลยบอกว่าขอต่ออายุไปอีกสิบห้าวันดีกว่านะก็ไม่รู้ว่าอีกสิบห้าวันเนี่ยจะเอาอะไรมาล้างกาวตาช้างแล้วยกพี่น้องออกไปจากพื้นที่นี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าถ้าไปดูคำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ถึงการต่ออายุของพรบความมั่นคงออกไป สิบห้า วันเนี่ย ลักษณะว่าจะใช้เพื่อควบคุมเราหรือกลุ่มพันธมิตรโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีการลดพื้นที่การประกาศลง จะประกาศเฉพาะพื้นที่การชุมนุมรอบทำเนียบและรัฐสภาเท่านั้นค่ะ
ประกาศเฉพาะพื้นที่การชุมนุมรอบทำเนียบและรัฐสภาถามว่าการประชุมของสส การประชุมครม.ถือเป็นการชุมนุมไหมพี่น้องอย่างนี้พวกนั้นก็ห้ามประชุมกันนะสิพี่น้อง ไปประกาศทำไมที่รัฐสภาที่ทำเนียบเนี่ย นะ อ่าเขาก็กลัวว่าเราจะไปอันนั้นเป็นมุกเล่นๆแต่จริงๆแล้วเขากลัวพวกเราจะไปแต่พวกเรายืนยันแล้วใช่ไหมจะไปทำไมให้มันโง่ล่ะพี่น้อง
และเขาก็ยังไม่ละความพยายามนะคะโดยเขาบอกว่าเขาจะยังคงมาขอเจรจากับแกนนำและผู้ชุมนุมเพื่อขอคืนพื้นที่ต่อไปคืนไหมคะ
ค่ะ
คืนได้อย่างไรในเมื่อพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคนไทยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
นี่นะ เขากลัวเราจะไปทำเนียบจะไปรัฐสภาถ้าเราไปแล้วเนี่ยเขาเกิดมาทำลายเวทีเขามาเอาเต็นท์ออกไปพวกเรากลับมาไม่มีที่อยู่กันใช่ไหมแล้วพวกเราจะไปกันทำไมแต่ถ้าพวกเราไปเนี่ยนะแล้วเขามาทำลายตรงนี้เราก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นแทนใช่ไหมพี่น้อง บางคนนี่หอบฉลอมหอบย่ามมาจากต่างจังหวัดมาเพื่อเอาประเทศไทยคืนแต่อยู่ๆแล้วรัฐบาลสั่งให้ตำรวจสมมตินะสมมติสั่งให้มารื้อเต็นท์มารื้อเวทีเราไม่มีที่อยู่พี่น้องที่มาจากแดนไกลนี่ไหนๆมาเหนื่อยแล้วเขาบอกว่ากลับยังไม่ได้ต้องขออยู่ที่นี่ถ้ามารื้อเต็นท์รื้อเวทีเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ที่อื่นแทนนะคะฮะแล้วก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นแทนถ้าเกิดว่าหาไม่ได้นี่จะขอร้องเรียนไปยังนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีนะในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำประเทศมาทำลายข้าวของของประชาชนเพราะฉะนั้นท่านต้องรับผิดชอบให้พี่น้องเราไปอยู่กับบ้านนายกรัฐมนตรีเลยดีไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ขณะนี้ยังไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราก็ใช้กาวตาช้างติดอยู่ที่นี่ไปก่อนนะพี่น้องนะ
เป็นแค่เหตุการณ์สมมุติเท่านั้นนะคะ